สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับไทก้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะไทก้า มีแขกรับเชิญอีกแล้วค่ะไทก้ามีแขกชื่อว่าพี่อายค่ะ วันนี้ไทก้าจะมาทำแพนเค้กการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้อันนี้คือแป้งผสมโกโก้นะคะ เอาไว้บีบเป็นลายการ์ตูนค่ะ แล้วก็มี
วิธีการจับ
ร้อน
แล้วก็
อันนี้ ไอ้คือเจเจมันคืออะไร แป้งตัวนี้นะคะ ให้ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะรอให้มันสุกก่อน
ค่ะ อันนี้แป้งค่ะ
นี่คือแป้งนะคะ เป็นแป้งค่ะสำหรับ
ผสมด้วยไข่กับนม
ผสมด้วยไข่กับนม แป้งแป้งแพนเค้กค่ะ เดี๋ยวเอามาบีบทับลายของเรากันเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวแพนเค้กที่มันออกมาจะไม่แบบเป็นรู มันจะไม่ครบ ร้อน พลิกได้เลยอ่ะ
ยังค่ะรอให้มัน
รอให้มันแบบเป็นฟอง
ฟองก่อนให้มันสุกก่อน
เดี๋ยวหลังจาก หลังจากที่เราบีบลายเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาแป้งแพนเค้กนะคะ บีบทับอีกครั้งหนึ่งค่ะให้เป็นแป้งสีขาวกับ ลายสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราให้มันสุกก่อนค่ะ ให้มันมีฟองอากาศขึ้นเยอะๆ มันจะฟูขึ้นมา ให้เราพลิกกลับด้านนะคะ เอ้ยตาย
จับเลยค่ะ
ได้
จับค่ะค่อยๆจับ หนูยกขึ้นก่อนหนูยกขึ้น
ยกขึ้นแล้วก็ปิ๊ก อ่า ก็สวยนะเนี่ย เอาแยม เอาแยมใส่ สาทาไส้มันก็คือแยมใช่ไหม เอ็ม รสองุ่นละกัน ออก
ตักออก
ตักออก เราก็จะมาโชว์ผลงาน
ค่อยๆตักมาวาง
โอ้โห ค่อยๆตักมาวางที่กระดาษ นี่เป็นงานให้ก้ากับพี่อายค่ะ สวยไหม ทาด้วยแยม เอิ่ม องุ่น เป็นยังไงกันบ้างคะกับลายผลงานของไทก้าสวยมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะต้องขอบคุณพี่ออยมากๆเลยค่ะที่ให้เราทำแพนเค้กเองนะคะดูสิน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวไทก้าจะขอตัวไปทานแพนเค้กแสนอร่อยก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไทก้าก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ